นี่นะทุกคน เราพามาเยี่ยมน้องน้อยที่เพิ่งคลอดออกมานะ นี่ น้องอยู่นี่เลย ดูสิ นี่ เห็นไหม นี่คือน้องนกน้อยนะทุกคน เมื่อกี้แม่ไปแล้ว ดูดิ น้องหายใจ น้องน่ารักมากเลยทุกคน แต่อย่าไปจับนะ น่ารักมาก โอ้ย ยุงก็เยอะมากด้วย นี่ให้น้องนอนนะ น่ารักจัง น้องอ่ะมีสองคนนะรู้ป่ะ แต่ว่าอีกคนนึงยังไม่เกิดเลยดูดิ น่ารักใช่ไหมล่ะ ไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า แม่น้องจะได้กลับมา กลัวฝนตกใส่มากเลยอะ แล้ววันนั้นทำหลังคาให้มันไม่ยอมเข้ามาอยู่ด้วยนะรู้ป่ะ โอเค อุ้ยน้อง <laughs> น้อง ฉันชอบอะไรแบบนี้ น้องน่ารักอะ นี่น้อง น้องจะแสบตาแฟดไหมเนี่ย น้อง มีมดด้วยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะ